สวัสดีครับวันนี้เรามา ชม เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับ มีลาม่าอยู่ เหรียญหนึ่ง อย่างนี้นะครับ นี่ ชมชัดๆ เหรียญนี้ผลิตถึงเจ็ดล้านกว่าเหรียญนะครับ ครับ ไปดู ติ๊กต็อก ของคนนะเขาก็รับซื้อ สองพัน สามพัน มาครับจริงๆไม่ได้นะครับ เหรียญถ้าเหรียญพิเศษนะครับได้ สร้างถึงเจ็ดล้านกว่าเหรียญ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้สิบหกล้านเหรียญครับสร้าง เหรียญนี้นะครับ ที่เขารับซื้อไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้นะครับมีความพิเศษ เหรียญนี้นะครับสร้างน้อยตัวติด อันนี้สร้างอยู่สามล้านเหรียญสามล้านเหรียญ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ราคามีราคาอยู่ครับหลักสิบถึงหลักร้อย สามล้านเหรียญ ที่มีราคาว่าสร้างน้อยนะครับ นี่ก็เหรียญวาระแบบนี้ก็สร้างเยอะครับ ดูด้านหน้า ด้านหลังแบบนี้นะ ก็ยังไม่มีราคานะครับ สิบ สิบกว่าบาท อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ด้านหลัง เหรียญพวกนี้จะพระเศียรตรงนะครับตรงกับด้านหลังทั้งหมดเหรียญวละ แบบนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับเนี่ย คนเขาก็เก็บกันหมดครับแบบนี้ครับ รอเก้ากับรอห้าข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่เหรียญด้านหน้าเป็นรอห้านะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ มันตรงตรงกันแบบนี้นะครับ พลิกมาก็ตรงเหรียญเดี๋ยวพวกนี้จะพระเศียรตรงหมด นี่เหมือนกันรอห้ากับ รอเก้าอีกอีกวาระหนึ่ง อีกวาระนี้ เหรียญนี้ครับน่าเก็บ เพราะการผลิตน้อยครับสามล้านเหรียญ บางคนก็มีบางคนก็ยังไม่มีนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นตัวติดเขาเรียกภาษานักสะสมเขาเรียกตัวติด ผลิตน้อยถึงมีราคามีล้านเหรียญสองล้านเหรียญสามล้านเหรียญพวกนี้จะมีเรทราคาพวกนี้จะเยอะครับ อย่างนี้ก็เยอะ เจ็ดล้านกว่าเหรียญ อันนี้สิบหกล้านเหรียญ เยอะไหมครับสิบหกล้านเหรียญ แต่เขารับซื้อไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะเป็นพระเศียรขวางบ้างพระเศียรกลับบ้างครับที่เขารับซื้อเพราะมันผลิตเยอะจะผิดพลาดเยอะ นะครับ เนี่ยแต่นี้มากกว่า ที่ผลิตน้อย ขอบคุณครับที่รับชมคลิป